การใช้นะครับมือถือ iPhone นะครับ เชื่อมต่อ Weblink นะครับ เพื่อจะดู YouTube นะครับกับจอนะครับ Honda City นะครับหรือ Honda HRV สองพันยี่สิบสอง ก็ตามแต่นะครับ เพราะว่าจอตัวนี้เป็นจอตัวเดียวกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรา Connect Bluetooth ก่อนนะครับ พอเรา Connect Bluetooth เสร็จปุ๊บ เราดาวน์โหลด App Weblink มาแล้วนะครับ จะมีช่องให้เราเสียบ ยู เอส บี นะครับ ทั้งหมด สอง ช่องเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเสียบไป หนึ่ง ช่องนะครับ แบบนี้นะครับ จะไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะครับ จะแค่ทำการชาร์จแบตให้เราเฉยๆนะครับ เราลองดึงออกมานะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับอ่าลองเสียบดูนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ จอตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว มี Weblink ขึ้นมา อ่า นี่นะครับ พอเรากดเข้าไปที่ Weblink นะครับ เขาก็จะถามว่าอนุญาตไหม แล้วก็อนุญาตนะครับ ทีนี้เราก็จะดู YouTube ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ต้องการดู YouTube นะครับ อ่า เรากดออกก่อน เราจะใช้ Apple CarPlay นะครับ เราก็มาในส่วนของการตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า สมาร์ทโฟนนะครับ เดี๋ยวนะครับ สมาร์ทโฟนนะครับ เราก็ไปที่ iPhone นะครับ และทีนี้นะครับของผมเป็น iPhone X นะครับ เห็นไหมฮะ มันขึ้นว่า Weblink อยู่ เราก็ติ๊กเข้าไปเป็น CarPlay นะครับ แล้วเราก็เสียบกลับเข้าไปใหม่นะครับ ทีนี้นะครับ เรากด back กลับไป ตรงนี้ขึ้นเป็น Apple CarPlay แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวอีกรอบนึงนะครับ ปลดสายออก อ่า ทีนี้จะดู Weblink นะครับ อ่า เรามาที่ สมาร์ทโฟนใหม่นะครับ เลือก iPhone เลือก ตรงนี้เป็น Weblink นะครับ กดกลับนะครับ นี่นะครับ เป็น Weblink แล้ว กดเข้าไปนะครับ เพียงเท่านี้เองครับ